ด่วน กรมอุตุเตือนวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงทั่วทุกภาค สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มมาแชร์ในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ เราก็มาประกาศเตือนนะคะ กรมอุตุได้ออกเตือนแล้วนะคะว่าวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกือบทั่วภาคเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ จังหวัดไหนพื้นที่ไหนมีฝนตกแล้วก็น้ำท่วม ฝนฟ้าคะนองลมแรงบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ วันก่อนนะคะ หรือเมื่อวานนี้นะคะ ได้มีกระแสข่าวออกมานะคะ ว่าที่จังหวัดอุบลนะคะอำเภอเขื่อนสิรินธรนะคะ ก็มีพายุเข้าเนาะก็เห็นใจเจ้าของแพแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าโอ้โหลมแรงๆมากๆเลยนะคะ แบบน่ากลัวมากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่แต่ในบ้านก่อนนะคะ ทุกคนแม่ผมก็ไม่กล้าที่จะออกไปแบบนั่งทะเลเนาะกลัวแบบฝนตกแล้วก็คลื่นแรงมากๆเลยนะคะ ท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาฝ่ายปฏิบัติการนะคะ ได้เปิดเผยถึงสภาพอากาศของประเทศไทยว่าวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มีนาคม หกสี่ มวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนได้แผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับประเทศไทยมีลักษณะอากาศร้อนถึงร้อนจัดบางพื้นที่อยู่ ลักษณะดังกล่าวทำให้พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยเฉพาะภาคตะวันออก ภาคเหนือและภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าและลูกเห็บตกด้วยนะคะ ทางภาคใต้นะคะ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับลมกระโชกแรงบางแห่ง ขอให้ประชาชนนะคะ เฝ้าระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่มั่นคงแข็งแรงนะคะ ส่วนเกษตรกรนะคะ ควรเตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะนำข่าวนะคะความคืบหน้านะคะ จากการแจ้งเตือนของกรมอุตุมาแจ้งให้ทราบทุกวันเรื่อยๆเลยนะคะ หรือใครที่สงสัยนะคะ สายด่วนโทร หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนะคะ และบุ๋มก็เอาข้อมูลมาจากสำนักข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ กรมประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะ ใครที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็เตรียมรับมือกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนนะคะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำมันจะท่วมเฉียบพลันนะคะ อย่างเช่นในบุ๋มเนี่ยอยู่ใน เมืองพัทยานะคะ ซึ่งจะออกไปไหนเนี่ยก็ต้องดูสภาพอากาศกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแบบมืดครึ้มมาเนี่ยก็คือจะไม่ออกไปไหนเลยนะคะ เพราะเกิดว่าเราออกไปแล้วฝนตกหนักนะคะ แล้วพัทยาเนี่ยน้ำท่วมง่ายมากๆเลยไวมากๆเลยนะคะ เพียงสิบนาทีมันระบายไม่ทันน้ำก็ท่วมแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยกลับบ้านไม่ได้นะคะ เคยเป็นหลายรอบแล้วนะคะ ก็เลยต้องเอ่อเตรียมตัวเตรียม เตรียมตัวรับมือนะคะ ต้องวางแผนนะคะ ไปไหนมาไหนก็ต้องวางแผนไว้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปข่าวนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ